ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยเหมือนเดิมเช่นเคยครับ วันนี้น้องมาหาครับ เปเล่สายล่องครับ มาดูรถครับ แต่งอย่างสวยแล้วครับ นะครับ โอ้โหดุมล้อพอดีเลยครับ ไทเทครับ ของเต็มรถอยู่เลยครับ ดูล้อข้างหลังครับ อย่างสวยนะครับ ที ซี พี วาย โอ้ ของดีเลยครับเบรกมือด้วยครับ โอ้แหนบกี่ตัวนะครับ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัวโอ้โห ยอดครับ ดูทรงข้างหลังครับ โอ้โหเหลือเยอะลูกยางครับดูครับเห็นไหมครับ ทรงพอดีพอดีครับ ดูครับอยู่โน่นเลยนะครับ รถสวยมากเลยครับ ทางซ้ายครับ อืม รถสะอาดมากเลยครับวัยรุ่นครับ พาไปดูห้องเครื่องนะครับ ปรับแต่งนะครับ ฟังโปงแป๊บครับ วิ่งงานตลอดนะครับเนี่ยโอ้โหรถสะอาดมากเลยครับ เดิมครับ ดูครับ โอ้โหรักษารถดีมากเลยครับ วิ่งงานรถตัวเองครับ หางานเก่งจริงครับวัยรุ่นครับ มานี่ดิ ให้สัมภาษณ์ได้นะ ดูครับ ทรงขับนิ่มๆครับล้อกระทะสวยมากเลยครับ ให้สีมาใส่อย่างกระทะงามเถอะ
ฮะ
เฮ็ดสีมาใส่นะ
จะเปลี่ยนเขาต้นน่ะ
เขาก็ซื้อมาอยู่ฟองนะ ยังไม่ได้พ่นเถอะ
ที่มันเป็นแม็ก เปลี่ยนเอากระทะต้นน่ะ
งามดีเลย ของไม่บ่นะ งามอยู่เนาะ
เปลี่ยนเอากระทะ
ดูครับ รูปหล่อครับ
ของสองของ ลงของ
ไปรุ่นรถล่องครับ ลงอีกจากล้านนะ
ลงในในสวัสดิการ
นี่อยากมิ้นก่อนนะ
ยี่สิบ
โอ้โหมาอยู่ ตัวจังหวัดเลย
ใส่บางไหนได้เนี่ย ซื้อมาใส่บางเย็นที่แล้วนี่
โอ้ เห็นเขาใส่จากตัวว่าสามตัวนั่นก็เอาอยู่เนาะ ที่ว่าเขาใส่นะ อันนี้ อันนี้ก็ยี่สิบบ่นะ
สิบหก
สิบหกเอ้ามันก็ลดลงมาหลายเดือนเนาะมันได้แต่งบ่ยี่สิบมิลน่ะ
บ่แล้วซื้อใส่ซินี่
มอมันได้แต่ง แต่งอ่ะคือเห็นเขาตัดอันนั้นมันจากมิ้นท์เหรอ
ไหน
ที่ว่าตัดมึงนะ ตัดมึงนะมึงนะ
โอ้เนี่ยเนี่ยรถบัสมัน
อ๋ออันนี้มันตรงรุ่นได้ป่ะ
ครับ
คู่เขาได้นะไปเลย
สินละพันสี่ของสามมิตรอะ
พันสี่ สองพันแปด ตัวหนึ่งก็เท่ากันกับสองตัวเนาะ
ครับตัวหนึ่งครับ
สิบสองสิบสองมิลเท่านี้เนาะ สองตัวเนาะ อันสิบสิบแปดมิลเนี่ยเท่าไหร่ พอกันปะ
โอ้โหราคาเท่าไหร่ไม่ได้ พ่อ
ให้เขาจัดให้บ่
ว่าเจ้าของว่าเอาสิสิมิตรเลยสิ
ทรงนี่นะพอดีพอดีทรงมาขับลำบาก ครับพอดีพอดีสบายสบายโอ้ เขาสวยมากเลยครับ เบรกมือ พี ซี พี วาย ของแท้ ของดีเลยครับ ใส่ขึ้นแม่สอดกี่ตันครับเนี่ย สี่ตัน สี่ตันมา
บอกว่ามาสองตันเจ็ด
แล่นสบายสบายแล้วออกไปใส่ได้เลย เอาไปรถเอาไปคู่รถมันไม่ได้ใส่อยู่แล้ว
เกียร์ออกตัวน่ะ
เอออันนึงมันได้เกียร์ฟอมน่ะอันนึงเขาเกียร์เลยดิเขาซุบใส่น่ะ มันไปใส่ปอกกันชั้นมันไม่แรงดอกมันเหลือคู่นึงอยู่น่ะ
บอน เออ อันนี้ก็ปอกกันสั้นหน่อยไหนเนี่ย ตัวเกียร์
บ่บ่ออกบ่
บ่แล้วเกียร์ออกกันว่า
เออตัวนึงเขาใส่ปอกกันสั้นเลยที่แรกเอาตัวที่เกียร์น่ะซุบเขาถ้าถอดปอกกันสั้นมั้
อืม
มันที่เขาได้พอดีมั้
อืม
มันเข้าสนิมมันแม่นอย่างดอกหน้ามันเข้าก็เลยว่า
งั้นอัน
แต่ว่ามันก็บ่งามปานใดคันมันล้นๆเนาะ ใส่สิสิใส่สี่ล้อได้ป่ะน่ะ เดี๋ยวสิถอดอยู่อันสีเหลืองแล้วซื้อปลอกกันสั่นมาใส่ข้างหน้าข้างหลังกันบ่
นี่
เวลาเราใส่เนี่ย อ่ามันสิโยกได้แม่นบ่คันบ่ใส่ปลอกกันสั่นน่ะ มันเฉพาะถ้าใส่ปลอกกันสั่นนี่ มันต้องได้เกียร์น่ะตัวเฮ็ดตัวที่เราเกียร์อยู่อะ
อืม
บ่แม่นเฮ็ดตัวนั้นบ่ตัวนั้นเอาไว้เด้อตัวที่ว่าตัวดีน่ะ
เกียร์กันเกียร์กัน
เอ้าก็บ่เกียร์ตัวที่ว่าเราเกียร์เราเกียร์ตัวนั้นเด้
เกียร์ เกียร์หมดเลยเด้เหลียเหลียน้อยเดียวเด้น่ะเหลียสุดน้อยเดียวเนี่ย
ฮะ มันคือแน่นแท้
มันเป็นอันจงไว้หน่อยเดียวนะ
ใส่ข้างในบ่ใส่ใส่ใส่
ใส่จากใส่จากข้างในออกมา
โอ้ยว่าอยู่นึกเฮาผัดใส่ไปจังซี่เนาะ มันก็มันก็บ่แน่นดีปานใด โอ้นอนงามเว้ย สุดได้จักบาทเนี่ยเด้
มาพร้อมแม็กอะ
โอ้นอนงามเว้ยของเฮาสีเหลืองนะไทเทบ่น่ะ
ว่ามันเท่ๆเลยมันชุบมานี่บ่
อิหยังก็อ่านบางใดนะอ่านภาษาอังกฤษบ่เป็นแม็กสวยมากเลยครับ
รู้จัก
ห้าแสก สองสี่ห้า สองสี่ห้า อืม ใส่ทำเฮาใส่เลยนะ อย่างเบอร์เดียวกันนะสองสี่ห้า สองสี่ห้าสี่ห้าขับดีดิ
เท่าไหร่กว้างเท่าไหร่
แม่นบ่ กว้าง
เก้าเก้าหาบ่
บ่รู้คือกันวะแต่ว่าใส่แม็กมันมาเขาใส่มาให้นำรถอะบ่รู้เก้าหรือสิบเบิ่งได้หึ เฮาเบิ่งบ่เป็น
บอกเขาว่าเก้าหามันก็เก้าหา
แต่ว่าวัด วัดแต่ละเมตรนี่ มันสิบเอ็ดกับสิบสองพู้นเดะ
ข้างหน้าสิบเอ็ดบ่
ทางหน้าสิบเอ็ดครึ่งทางหลังสิบสองครึ่ง
อืม
แต่ว่าบ่รู้ว่าเขาว่าแปดครึ่งแม่นบ่เก้าครึ่งแม่นบ่เขาเบิ่งได้บ่รู้คือกันแต่ว่าวัดแต่ละเมตรน่ะ
เก้าเครื่องแปดเครื่อง
โอ้ล้อแม็ก สวยมากเลยครับ
ลอง
อืม
ของพ่อสังวรข้างหน้าเก้าข้างหลังสิบ ที่ตัวเราอะ
อืม ประมาณนั่นแหละน่าน่าจะแบบประมาณ พามาชมรถครับ โอ้ยสะอาดมากเลยครับ